พระราชทานเนื่องด้วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กับคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์มูลนิธิไทยพึ่งไทยและตลาดน้ำขวัญเรียมอัญเชิญไปทอดยังวัดบำเพ็ญเหนือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมในพิธีทอดกฐินพระราชทานณวัดบำเพ็ญเหนือในวันและเวลาดังกล่าวนะครับหากท่านไหนไม่สามารถมาวันนั้นได้ก็ร่วมทำบุญได้ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมทุกวันเอ่อทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้า ห้าหก นี้นะครับก็จะตั้งองค์กฐินพระราชทานไว้ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับเราก็จะมาสามารถร่วมถวายปัจจัยใน ร่วมกับ วัดบำเพ็ญเหนือหรือถวายกฐินพระราชทานร่วมกันได้นะครับก็ขอขอบคุณและขอโมทนาบุญกับสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้ร่วมทอดกฐินพระราชทานกับวัดบำเพ็ญเหนือครับ
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมารบ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่พันพัวสุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณา ดังสาคร